สวัสดีครับวันนี้นะครับช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะมาถ่ายนะครับร้านต้นไม้มาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ ก็จะพามา ท่านผู้ชมนะครับ มาชมต้นไม้สวยๆกันนะครับ ที่ตลาดนะครับ วันนี้ก็จะมีมาหลากหลายร้านมากเลยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ตลาดนัดตลาดต้นไม้นะครับ ก็จะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ทุกๆอาทิตย์นะครับท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ แถวตลาดเซวันนะครับ ก็สามารถแวะมาชมได้นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมร้าน พี่อ้อมเลยนะครับ ว่ามีไม้อะไรมาใหม่ๆบ้างนะครับ มาชมกันเลยครับพี่อ้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อมขอเบอร์ติดต่อนะครับ
เบอร์ติดต่อนะคะ เดี๋ยวช่อง YouTube นะคะจักรลาดการ์เด้นนะเบอร์ติดต่อ
ครับ
ศูนย์ หก สาม หก สาม เก้า เก้า เจ็ด สาม แปด นะคะ
ครับสามารถติดตามพี่อ้อมได้ที่ช่อง YouTube แล้วก็มีเพจด้วยนะครับ
ค่ะ
ท่านใดสะดวกทักเพจก็สามารถทักได้นะครับ ที่จักรลาดการ์เด้นนะครับ หรือว่า
ค่ะ
add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ วันนี้มีไม้อะไรมานำเสนอ
วันนี้
บ้างครับพี่อ้อม
เดี๋ยวนี้เลยนะคะพับพึงด่างสวยๆนะคะ
โอ้ต้นใหญ่มากเลยนะครับตอนนี้ส่งได้ไหมครับพี่อ้อมใหญ่ขนาดนี้
สวยๆส่งได้ค่ะ
โอ้สุดยอดเอาโอ้ไม่กล้าส่งมันต้นใหญ่ไป
<laughs>
เก่งมากเลยนะครับ
นี่นะคะ
ถ้าส่งนะ
ส่งได้นะคะ ส่งได้นะ สั่งได้นะ สองร้อยห้าสิบ
ครับตอนนี้รวมส่งยังครับ
ค่ะ เดี๋ยวต้นมันใหญ่เนาะ เดี๋ยวถ้าสั่งหลายต้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะพิจารณาอีกทีหนึ่ง <laughs> ถ้าต้นเดียวเนี่ยเดี๋ยวบวกค่าส่งนะคะแต่ถ้าหลายต้นก็อาจจะซอฟต์ค่าส่งลงไปเนาะ
ครับตอนนี้ถ้าถ้าส่งก็ ครับตอนนี้ ครับผม แล้วก็จะมีซานาดูใช่ไหมครับ
ค่ะ สองร้อยบาทนะคะ
สองร้อยบาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็
มีตัวนี้สวยจังเลยครับ
มี วินสัน เป็นลูกผสมนะคะ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทราคาดีมากๆเลยนะครับตอนนี้ราคาน่าเก็บมากเลยครับแต่ก่อนแพงมาก
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
อะไรนี่พี่อ้อมสวยมากเลย
อันนี้นะคะ ดาบเงินนะคะ สยามซิลเวอร์นะคะ สองร้อยห้าสิบ
อันนี้เป็นไม้ใหม่ใช่ไหมครับ
ส่งฟรีนะคะ
ตัวนี้โอ้ส่งฟรีต่างหากนะครับ ราคาดีมากนะครับตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลย
มีสองมีสองกระถางนะคะ อ้าว อันนี้ อันนี้ติดป้ายผิด
<laughs> เราลูก
<laughs> อันนี้ติดป้ายผิดได้ได้ลบป้ายกับลบราคากันนะ นี่นะคะ อันนี้สองร้อยนะ
ตัวนี้สองร้อยนะครับ
ค่ะกระถางธรรมดานะคะ สองร้อย
ส่งได้โอ้กระถางนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ
ค่ะ
กระถางพลาสติกหรือกระเบื้องอ๋อพลาสติกครับ
กระถางพลาสติกกระถางพลาสติก นะคะ เน้นเน้นสีขาวครีบปลาวาฬด่างนะคะใบใหญ่ๆ
ครับ
ลายสวยๆนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบตัวนี้
รวมส่งให้แล้วนะคะ
รวมส่งนะครับ
แล้วก็อันนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบนะ
สองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ใบใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ คีโอพัตตานะคะ สองร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ก็คือเขาจะใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใบก็จะยาวออกนะคะ คลีโอพัตตาเป็น
อันนี้
เป็นพันธุ์ใบยาว
เกลียว เกลียวเกลียวพัตตาใช่ไหมครับ
คลีโอพัตตา
คลีคีโอพัตตา
ใช่
อ๋อ ผมไม่เคยได้ยินชื่อนะครับ
ไม่เคยไง
แล้วก็จะมีอ่ากวักมรกตดำอูดำมากเลยครับ
กวักมรกต ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนั้นก็หนึ่งร้อยรวมส่งนะคะ
หนึ่งร้อยรวมส่ง
ค่ะ
โอ้ยตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ
รวยล้นฟ้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
รวยล้น ตัวนี้รวมส่งยังครับ
รวมส่งค่ะ
รวมส่งเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ชวนชมนะคะ
ชวนชม
อันนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ
ตัวนี้ดอกสีอะไรครับพี่
ดอกสีชมพูค่ะสีบานเย็นน่ะออกบานเย็นน่ะ
กระถางก็คุ้มแล้วนะครับกระถางสวยๆเลยนะครับ
ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นกวักมรกตยอดทองด่างนะคะเห็นไหมคะว่าเขามี มีด่างตรงนี้อันนี้เลี้ยงมาสองปีแล้วเพิ่งได้แค่นี้เองนะคะ
โอ้ โห
<laughs> นี่มามาสองยอดนะคะ
โอ้โหกว่าจะได้ ครับ
เอ่อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ยอดทองธรรมดานะคะอันนี้เป็นยอดทองธรรมดานะ
ครับ ตัวนี้ธรรมดา
อ่าแต่ตัวตัวนี้เป็นด่างเห็นไหมคะเห็นความด่างค่ะไหมอ่า
ครับ ตัวนี้เอ่อใบใหม่ก็รอดูใช่ไหมครับรอลุ้น
รอลุ้นค่ะรอลุ้นนะนะคะ
เป็นไม้ลุ้นนะครับ
อันนี้สองร้อยนะคะ
สองร้อยบาทนะครับ
อันนี้ยอดทองนะคะกวักมรกตยอดทองอันนี้สามร้อยห้าสิบรวมส่งให้นะคะ
สามร้อยห้าสิบนะครับ
สวยมากเลยนะคะ ใบเขาก็จะมีขอบไหม้ๆหน่อยเพราะว่า
แดดแดดแรงมากครับช่วงนี้
เอ่อ แดดแรงแล้วแล้วพี่ฉีดอันนั้นเข้าไป <laughs> ยาล้างจาน
ตัวนี้
อันนี้
เป็นว่านครับเป็นว่านเมตตามหานี
เมตตามหานิยมนะคะ ว่านเมตตามหานิยมถ้ากระถางเนี้ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะถ้ากระถางเบลล่าจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบแต่วันนี้ไม่ได้เอามาเนาะเอามาไซส์นี้ ไซส์เดียว
ตัวนี้ยังไม่รวมส่งใช่ไหมครับ
รวมส่งให้เลยค่ะเพราะส่วนมากลูกค้าที่ซื้อจะไม่ค่อยซื้อต้นเดียวนะคะ
โอ้ราคาดีมาก ครับ
อ๋อพี่ก็จะเลยรวมส่งให้เลย แล้วอันนี้นะคะเอ่อ อะไรนะเศรษฐีก้านทอง
เศรษฐีก้านทอง
เอาไปสองร้อยรวมส่งค่ะ
สองร้อยรวมส่งนะครับ
ค่ะ ถ้าจะบอกว่าร้อยห้าสิบก็เกรงใจ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะเข้าเนื้ออันนี้นะคะรวย พาร่ำรวยนะคะ
พาร่ำรวยชื่อดีมากเลยนะครับ
หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทในกระถางธรรมดานะคะ
แล้วก็จะม
อันนี้กีวักมรกตเขียวนะคะ
หัวอลังการมากครับ
พันใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนั้นสองร้อยห้าสิบนะคะในกระถางเบลล่านะถ้ากระถางเนี้ยคิดสองร้อยค่ะ
ตัวนี้สองร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
กระถางธรรมดานะครับ แล้วก็จะม
แล้วก็ใบเลื่อยสีทองนะคะ
ี ครับ
สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ
โอ้
อันนี้ แสงเงินแสงทองเนาะ
ครับ
หนึ่งร้อยบาท รวมส่งไปเลยนะคะ
หนึ่งร้อยบาทรวมส่ง โอ้โห ราคาดีมากเลยนะครับ
อันนี้นะคะหมากคู่หมากเมียนะคะสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ
ครับ อันนี้เขาเป็นใบลวดลายของเขาสีแบบนี้ใช่ไหมครับพี่อ้อม
ค่ะใช่ค่ะใช่ แล้วก็เนี่ย
แล้วก็ยี่ แย่แย่
พญาแย่ๆต้นแย่ๆนะคะอ่าต้นแย่ๆสายมูสายมูหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับตัวนี้ใบใหญ่มากเลยนะครับเลี้ยงได้สวยมากครับ
ค่ะ แล้วก็ไตคัลเลอร์นะคะ
ว้าวไตคัลเลอร์หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
นี่นะครับ
พินนาคด่างนะคะ
กินนาคด่างนะครับตัวนี้เขาเรียกลายอะไรครับพี่อ้อม
เอ่อลายเมฆค่ะ
ลายเมฆนะ
หนึ่งร้อยห้าเอ้ยพันห้าร้อยบาท
<laughs> ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบนี่เอาก่อนเลยนะครับใบใหญ่มาก
นี่นะคะนี่นะด่างแบบนี้นะคะ
ตัวนี้คือเขาแข็งแรงแล้วนะครับเขาออกยอดใหม่แล้วนะครับ
ใช่ ดูยอดใหม่จะมาแล้วนะคะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็
อันนี้ฟิโลหูช้างด่าง ห้าร้อยห้าสิบนะคะ
ห้าร้อยห้าสิบนะครับด่างที่สวยเลยนะครับ
แล้วก็มีไวโอลินนะคะหนึ่งพันบาทนะคะรวมส่งนะไม้วางข้อนะคะ
หนึ่งพันบาทนะครับรวมส่งเลย
ต้นต้นแม่เขาลายสวยมากเลยนะคะ แล้วก็มอนนะคะอันโบ มอนสเตอร่าอันโบนะคะ
ครับ
แปดร้อยบาทนะคะ
อืมราคาดีนะครับเนี่ย
รวมส่งให้เลยค่ะ
โอ้ราคารวมส่งอีกนะครับ ลายสวยมาก
มีตำหนินะคะตำหนิตามที่น้องเจมส์จับนะเนาะ
นี่นะครับตำหนินะครับ
พอดีตำหนิจากการขนส่งนี่แหละค่ะไปไปกลับกลับนี่แหละค่ะ แล้วก็โชคเก้าชั้นนะคะสี่ต้นนี้หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
โชว์ก็ สวยมากเลยนะครับ
สี่กระถางเนี่ยนะคะ ถางละหกร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้สวยมากเลยครับ
รวมส่งให้เลยนะคะ
โอ้สวยมากมีแต่สวยๆแล้วก็ต้นเล็กๆก็มีนะครับไซส์เบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ตัวนี้ก็รวมส่งไหมครับพี่อ้อม
ใช่ค่ะใช่
ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งเลยนะครับ
อันนี้นาคราชนะคะ
นาคราชดำนะครับ
ค่ะนาคราชดำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ
รวมส่งนะคะจินนี่จินนี่ จินนี่มอนสเตอร่าจินนี่ หนึ่งร้อยพอกลับไป <laughs> หนึ่งร้อยบาทนะคะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับจากร้อยห้าสิบ
พาร่ำรวยนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับที่สวยเลยนะครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นพัดโบกด่างนะคะ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ
นี่นะครับด่างเขาจะด่างที่ขอบแล้วก็ด่างตัวนี้ใบใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่
ตัวนี้เขาเดี๋ยวเขาก็จะ
พัดโบกด่างนะคะ
กัดสีนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรมรกตนะคะเขียวมรกตนะคะ
ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับตัวราคาห้าสิบบาทยังไม่รวมค่าจะส่งนะครับ
อันนี้ ค่ะ ปูราชินีหินอ่อนก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบนะครับ
ห้าสิบ นี่ค่ะห้าสิบทั้งหมดนะคะ
สวยๆเลยแล้วก็อ่าตัวนี้เป็นอ่าโพมงคลใช่ไหมครับ
โพมงคลค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ปูงาช้าง
ปูงาช้าง
ห้าสิบบาท แล้วก็มีเศรษฐีเงินหนานะคะแปดร้อยห้าสิบนะ
แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับที่สวยเลยนะครับ
ค่ะ
นี่นะ
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
ว่าด่างสวยมาก แล้วก็เจอตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเสน่ห์จันเงินนะครับ
เสน่ห์จันเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทที่สวยเลยนะคร
รวัมส่งให้เลยนะคะ
บ โอ้ราคาดีมากเลยนะครับ ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะครับ ร้านพี่อ้อมนะครับ หรืออาจจะมีเยอะกว่านี้ที่บ้านใช่ไหมครับ
ขอดูได้ค่ะถามมาได้นะคะ
ครับ แต่ท่านใดสนใจต้นไม้ที่นอกเหนือจากนี้นะครับ เผื่อพี่อ้อมมีก็สามารถทักไปสอบถามได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้อมมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ